ครับก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมช่างณเช่นเคยนะครับกับช่องรักเกษตร DIY นะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำยากันยุงหรือยาฆ่ายุงจากวัสดุที่อยู่ในบ้านของเราเองนะครับ โดยที่ทราบกันดีนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วช่วงนี้นะครับช่วงยุงชุมนะครับกับ คอกวัวของเราหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ วิธีการทำครับง่ายๆครับนี่เลยครับผงซักฟอกนะครับยี่ห้อใดก็ได้ครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปกับน้ำ ครึ่งลิตรนะครับ นี่นะครับผมจะทำสัก2ขวดนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปใส่กับเครื่องพ่นยานะครับ เพื่อที่จะพ่นได้ทั่วถึงกับคอกวัวนะครับกับวัวที่ประมาณเยอะๆนะครับ ก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ คนให้เข้ากับน้ำนะครับ โดยฤทธิ์ของผงซักฟอกนะครับมีฤทธิ์ที่ฆ่ายุงได้นะครับกับ กันยุงได้นะครับเนี่ยนะครับอย่างที่2ก็คือซันไลท์นี่นะครับ ก็ใส่เช่นเดียวกันนะครับประมาณ เอานะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ ซันไลท์นี่สามารถ ฆ่าแมลงวันได้นะครับแล้วก็ป้องกันแมลงวัน ที่จะมารบกวนสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับนี่นะครับ ยาทากันยุงนะครับอันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับอันนี้จะออกฤทธิ์เอาไว้กันยุงนะครับเฉพาะซันไลท์กับ ผงซักฟอกนี่ก็ ใช้กันยุงได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เพิ่มเติมไปนะครับ ก็ใส่ไป 2-3 หยดนะครับ เพื่อที่จะมีกลิ่นที่จะได้กันยุงได้ตัวนี้ ก็ให้ชัวร์ 100% นะครับ จากวัสดุที่ใช้นี่ก็ ว่าปลอดสารก็ไม่ปลอดสาร 100% นะครับเพราะผงซักฟอกก็เป็นสารเคมีเหมือนกันแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับก็ เป็นสารเคมีเหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมวัสดุที่ใช้ก็ ปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับกับตัวเราเองนะ ซึ่งยากันยุงที่เราทำนี่นะครับก็สามารถใช้ในบ้านได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเวลาฉีดพ่นนี่ก็ต้อง ไม่มี ใครอยู่ในบ้านนะครับฉีดพ่นไปขณะที่ ออกจากบ้านนะครับเพื่อที่จะฆ่ายุงครับแมลงวันนี่ก็ ตัวร้ายเลยนะครับถ้าช่วงนี้แมลงวันก็เยอะก็ สามารถฆ่าและไล่แมลงวันได้นะครับ ในตัวยาของน้ำยาล้างจานเองนะครับ เนี่ยนะครับ2ขวดก็จะใช้ในเครื่องพ่นยา ครั้งละขวดนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้กับป๊อกเก้ฉีดในห้องก็ได้นะครับ นี่นะเอามาผสมอันนี้เป็นเครื่องพ่นยานะครับ เอาไว้พ่น ยาให้วัวโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ใช้กับตัวอื่น อันนี้ก็ผสมเจือจางไปกับน้ำอีกประมาณ 5 ลิตรนะครับ ต่อ น้ำยา 1 ขวดนะครับ ก็เท รวมกันแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พร้อมฉีดพ่นนะครับ ใน ฤดูนี้นะครับ เป็นฤดูที่ยุงและก็แมลงรบกวนสัตว์เลี้ยงของเราเยอะนะครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าฝน ซึ่งเป็นพาหะนำโรคต่างๆนะครับ อย่างเช่นลัมปีสกินนี่ก็ อันตรายนะครับกับวัวเพราะว่าช่วงนี้เยอะมาก นะครับ ให้เพื่อนๆฉีดพ่นเข้าไปนะครับ ในคอกถ้าเป็นคอกที่กางมุ้งแล้วก็จะมีไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีเข้ามาบ้าง เราป้องกันด้านข้างของคอกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ยุงเข้ามารบกวนนะครับ กับแมลงวันนี่ตอนกลางวันก็เยอะนะครับ ก็เป็นการฉีดไล่ให้แมลงวันออกหรือไม่ก็ให้เขาตายไปเลยนะครับ เพราะถ้าฉีดโดนตัวเขาจริงๆนะครับ ตัวแมลงวันเองก็จะ ตายเลยนะครับ ก็พยายามฉีดโดนตัววัวได้นะครับ แต่พยายามอย่าให้โดนหน้าของเขานะครับ นี่นะฮะฉีดไปเลยครับทั่วคอกทั่วพื้นเลยนะครับ เพราะว่าตามพื้นนี่ก็แมลงวันเยอะ แล้วก็ไล่เหมือนการไล่นะครับ ไล่ ฉีดไล่ให้ไปอยู่ด้านข้างแล้วค่อยฉีดด้านข้างนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ในคอกไม่ได้กางมุ้งนะครับ ก็สามารถฉีดรอบๆคอกได้นะครับ แล้วก็ฉีดทั่วคอกเลย แล้วก็ตัวของ สัตว์เลี้ยงเราเอง ก็ฉีดให้โดนแล้วก็ พยายามอย่าให้โดนแค่หน้ากับตาของเขานะครับ เพราะว่า มันก็มีฤทธิ์ว่ามันก็คงจะแสบนะครับ แต่โดนตัวเขานี่ธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น หนังหนานะครับ ก็โดนตัวเขานี่เขาจะไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีที่รุนแรงนะครับ เนี่ยนะครับ ร่วงเลยนะครับแมลงวัน ถ้าฉีดโดนเต็มๆนี่คือร่วงเลย ก็สามารถ ฆ่าแมลงวันได้นะครับสำหรับ ซันไล ที่เราผสมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ดิ้นเดี่ยวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นการฉีดรอบคอกที่เขาเกาะอยู่ข้างๆครับร่วงลงมาเลยนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรักเกษตร DIY ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ ขอลาไป แค่นี้นะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ